สวัสดีครับซิมิทออโต้พาร์ทครับ ติดตั้งโปรแกรม Nissan Consult T Plus นะครับ ผ่าน TeamViewer ให้ลูกค้านะครับ รถลูกค้าเป็น Nissan Cube นะครับ เอ่อรถนำเข้าญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวลองสแกนดูนะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับ รอนานนะ มาแล้วครับ โอเค ต่อเรียบร้อยแล้วครับ ต่อเข้าได้นะครับ มีโค้ดด้วยนะครับ โอเคครับ รถก็สแกนได้ทุกระบบนะครับ ทุกรถทุกทั้งเมืองไทยทั้งญี่ปุ่นนะครับ สามารถตั้งค่าได้นะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับผมสำหรับตัว Nissan Consult Consult T Plus นะครับ สามารถ ทำได้ทุกระบบเหมือนโปรแกรมศูนย์นะครับ ขอบคุณครับ